สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาเสนอ เมนูนึ่งหอย หอยอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นหอยกระปุก หอยอันนี้อะไรครับ หอยคางหรือหอยแครง <laughs> ครับ อันนี้หอยกระปุกครับ วันนี้เราจะมานึ่งครับใส่หม้อครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอา เครื่องนี้ลง เอาเครื่องรองนิดนึงก่อนครับ ลองในหม้อครับ เนี่ยลองครับลองนิดนึงนะ แล้วก็เราจะเอาหอยใส่ ทีละกำมือครับ ทีละกำมือทีละกำมือ ครับ ชุบ แม่เสียงสนั่น โอ้ทีละกำมือกรึบนี่ครับ ก็แก๊กก็แก๊กกระทบหม้อ นี่ ก็แก๊กก็แก๊กครับวันนี้แช่น้ำมาครึ่งวันครับ หอยให้คายดินคาย พวกทรายครับ น้ำนี่เต็มเลยครับเต็มพื้นเลยครับหอยพ่นน้ำวันนี้ทั้งวันครึ่งวันครับ พอดีว่าพี่ หน้าบ้านเขาไปหามาขายก็อุดหนุนเขาครับ ก็3 โล 100ครับ <laughs> เราได้มานึ่งกินครับ ก็แก๊กก็แก๊ก หอยคางหอยแครงแล้วมั้ง กินหมดแล้วครับ หอยคางหอยแครงหอยกระปุก หอยขมไม่มี <laughs> กินหมดครับ ง่าย ครับอันนี้ก็จะเอาเครื่องโรยครับพวก โหระพา ใบมะกรูดตะไคร้ข่าครับก็จะน้ำหอมครับ นี่โอ้โห นี่ครับใส่เข้าไปครับ หอมๆครับ ไป กวาดให้หมดครับ นี่ครับน้อง ยอด ทีนี้เราก็จะปิดฝาเนาะ เริ่มมีควันขึ้นมาแล้วครับน้ำเริ่มจะเดือด น้ำหอยเริ่มเดือดครับปิดควันปิดฝาหม้อก่อนครับ ควันเริ่มขึ้น ปิดไปสักพักครับเดี๋ยวเราจะมาดูต่อครับ เอาละครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับเปิดฝาหม้อครับ ว้าวสุกแล้วครับ หอยเราสุกแล้ว หมดแล้วครับทุกตัว ควันกรุบครับ ยอด ครับดับไฟครับ เรียบร้อยข้างบนอ้าข้างล่างไม่เหลือครับ อ้าหมดครับ นี่ครับ ชิมร้อนๆโอ้โหร้อนไม่ไหวมือพัง <laughs> มือพอง ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกยามงามดีครับจะชิมหอยครับ นี่นะครับจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเราอยู่นี่ครับ นะครับโอ้โห สดเลยครับ จับเด็ดครับ จิ้มแซ่บมาครับ ครับ ครับเอาอีกสัก 2-3 หน่วยครับแซ่บจริงๆครับน้อง นะครับ สดเลยครับ แซ่บเยี่ยม เด็ด ครับ โอ้หอยหวานครับหอยสดๆครับ ยอด น้ำจิ้มนี่ เผ็ดเด็ดใช้ได้ครับ เรื่อง ยอดเลยครับ ครับ แล้วเราก็จะตักใส่ ถาใส่จานไปนั่งกินครับ ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ